โอ้กำลังมันเลยครับพี่น้องวันนี้ อัดฟางกำลังมันเลยครับเครื่องอัดนี่ได้ที่แล้วนะ ฟางก็ออกสวยแล้วนะครับ โอ้ สายันต้องเอา รถขึ้น เทรลเลอร์กลับบ้านกระทันหันเลยครับ ผมยังไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับ อยู่ๆก็เห็นสายันเดินออกมาขึ้นเทรลเลอร์ ต้องรอไปถามดูที่บ้านครับเอารถลงที่บ้านก่อน เมื่อกี้กำลังมันเลยครับอัดฟางกำลังดีๆอยู่เลย ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับว่าเป็นกับอะไร
โอ้
โอ้เสร็จเร็วแท้
เสร็จเร็วแท้ ไหนหน้าเขาบอกว่าเสร็จเร็วแท้
โอ้หาบอลเสียจนได้เลย ยอม
เป็นอะไรยังไง
เสื้อปั๊บลมมามันแตกเลย
เสื้อปั๊มลมนะ แตก
กระจายปริ้นเลย
โอ้
รู้เลย
เสื้อปั๊มลมแตกครับ กำลังได้ที่เลยเนาะ กำลังคล่องเลยนะ โอ้
บอกแกส่งมาให้วัน
พอตู้อะไรคล่องรถคล่อง มันมีปัญหาอย่างอื่นอีก
แกส่งมาให้ มาด่วนเลยงานกำลังเร่ง
อัดกำลังมันเลยนะเมื่อกี้ กำลังได้ที่เลยนะ เพิ่งได้เท่าไหร่100 กว่าก้อนเอง อันนี้ไปที่ไหนนี่ไปที่บ้าน ให้สายัน ไป
บ้านในหน้าเลย
ออกไปบ้านในหน้านะ
เข้าทางไหนเข้าทางนู้นน่ะ
อะไรในโจว่าเนี่ยเรื่องหน้าตามนาตัวมึง
ทางเดิมเหรออ้อม
ในโจว่าเด็กไหน
นี่ก็ได้ ไป
เรื่องหน้าตัวมึง
โอ้ขึ้นมาเลยบ่ โอ้ ว้าวแต่ว่า <laughs> โอ้สายันขึ้นมาเลยครับรอบนี้
ใช่เลย
ว่า
กำลังมันเลยเมื่อกี้วู้
เวลาปั๊มลมมันแบก
ปิ๊กเองไหม แป๊บเดียวเองได้เต็ม
ก็ประมาณรอเอง
จเมิงเขาสวยด้วยอ่ะ
หน่อยจะมองจริงจีแต่มั้ง
ฟาง ละอ้อแต่จเมิง
หน่อย
วิตกราหุยหน่อย
18 ไร่อ่ะคิดดูอ่ะไม่ต่ำกว่า200 ก้อนหรอมั้ง
เรานู่นให้
ฟางเพิ่งอัดกำลัง
ฟางสวยด้วย กำลังอัดแบบ
อัดแป๊บเดียวได้มาถุง
เนี่ยมาเตะเองก็เริ่มทิ้งมันใช่ไง
นี่
ที่จองบ้าน
อ๋อ
อะไรจองบ้านมาเด้ออยู่
ได้นะ
นี่
ก็คิดว่ารวมเงี้ยยังมันบ้างก็
นี่ มักเลย
ปีรวยเจียง
เจ้า รีบติดอยู่หรอ
จำเมื่อกี้โกนประสานงานนั่งไอ้จากกี้
ปั๊มนะ
ปั๊มเขียว อาจารย์ไอ้ใจเขียวคือ แต่บอกกี้จับส่งบอกกี้จับส่งมาอ้อยก็บอกอย่างน่า
อะไรลง
ปั๊มลม
เอาลูกที่ลง
เพราะว่ามันต้องใช้ลมยิงฉบไง
มันติดให้ทิศ
ดิ่ง
ส่งมาไปนะ
ลงปีไอ้เกาะนั่น
ใช่เป็นวันเหรอ
ตีกว่าที่มาที่ แบกเสื้อแบก จะมือไอ้
เสียงลมมันเนาะ
เอาวางก่อน วาง แล้วมาป้าให้สงกรานต์เด็ด
ไหนปั๊มไหนมัน
ถ้าร้อนอย่างนี้จะเช็คกระดอง
ไหนรอยเตก
ต้องดูข้างใน
พี่เห็นเศษไหมพี่
อ๋อข้างในบ่
พี่เห็นเศษ
ขึ้นไปอยู่บน
กระติกกระติกไหมอ่ะ
โอ้โหแน่นุกบาน
โอ้โหนี่เศษ
เป็นรูเลยไม่เห็นรูไหม
โอ้มองยังไม่เห็นเลยค่ะ
การส่งมายมนี้เตือนไหน
นี่เศษมันเนาะ
นี่ส่งมาอยู่นี่
โอ้แล้วมันแตกมันไปอยู่ที่ไหนนี่
ส่งยังช้าก็2
เศษมันอะ
วันนั่นแหละถึง เร็วก็2 วันนั่น
เห็นไหมพี่น้องเนี่ย ปั๊มลมแตกครับตัวนี้เป็นปั๊มครับ
ดอกจะว่าดอกยาง
มันร้อนอยู่ถอดยังไงล่ะบัดนี้
ถอดปั๊มโซลงโซล่าออกหมดเลย ให้โปยมันถอดให้บ่
อืม
เธอประกอบมันเราตรงนั้นมันเจ็บติดเครื่อง
งานเช่าเลย
ให้ไปก็ได้นะ
งานเข้าเลย
เกือบจะเริ่มมันเลย รูดเรื่องยี่เนาะ
รถกำลังคล่องดีนะ
ตึงแต่มันสนาม
เกิดกับพ่อเกิดเฮ้ยยี่
พี่บางคนมาถ่ายได้เป็นเลย สองรอบแล้ว
เป็นเพราะผมหรือเปล่าเนี่ย วันที่ผมไม่มารถไม่เปลี่ยนอะไรดิ เห็นไหม
ป่าไงก็บดของ
เออ
ถูตัวนี้มือว่าบ่ส่งเคอรี่มั้ยมันอยู่ที่บ่ส่งด่วน
นี่ครับแตกนี่
ส่งด่วน ถ้าส่ง ตอนนี้พรุ่งนี้อาจจะสายหน่อย
อืม
ส่งด่วน
ตารางตอนนั้นมีอยู่
ไป
ตะปูน
ไหนทางไหน
สุรินทร์แล้วไม่ก็ตะช้างก็จะมี
ยังไม่มีหรอก
อ๋อ ตัวปั๊มลมนี่นะ
ตอนลง
มี
เครื่องจีไม่มีหรอกมีแต่พวก
JO8C
ไม่เห็นเลยตะปูนก็มี
จะไม่โทรดูปูนกันยัง ไม่โทรดูปูน
เราโทรดูให้ยัน
ฮะ
กลัวมันนานแล้ว
ยังไม่โทรดูปูนกันก่อนไหม
ฝนตกมานี่จบเลยดิ
อืม
พายุเดเขาว่าพายุจะเข้าเด
เออนั่นเลย
ต้องถอดออกมา
โอ้ กำลังไปได้ดีเลย
โอเคโดนเนี่ยโดนแถวนี้โดนที่อื่นก่อนเลย
อืม
เอาฟางก่อนนะ
เดี๋ยวยาตาทรายรึงนี่ให้ เราทรายต้นก็ดอกขยับตะปั๊มถอยกรอยก็ได้ แต่อันนี้ทรายรึงจะดอกขยับนะบ้าน <laughs> ก็เด้
แจ้งหมด
เดี๋ยวเราเจ๋งหมด
แบบจนมาฉีดเลย อะไรมาล้างนะ
เจียสนะ
เจ๊สัน
เวียบัญเวียบัญชอลมัน
บ้าน
น้ำมันเครื่องมันไม่ร่วง
ก็เลยแรงมัน
น่าจะหักข้างในแล้วในทิ่มแต่ การขาดเรียบร้อย
จะเครื่องนู้นความลมสเบิร์มนะ
อืม
ตัวนู้น
ตอนนั้นครูประกล้าเครื่อง
เอาโทรเช็คกันว่า
มีเน็ตมั้ง
พี่มงคลขอเน็ตหน่อยเน็ตอบตใช่ไหม
แชร์แล้ว
คุยกันไม่รู้เรื่องเลยเน็ตหนู มาอยู่ที่นี่
อ๋อไม่ใช่เชื่อมเน็ตพี่ไว้แล้วนี่ ใช่ไหม
เดี๋ยวดูก่อนมันมีเครื่องหนึ่งที่มันเคยเชื่อมเนี่ย
เอาเชื่อมเครื่องไหน
ที่เปิดมาเชื่อมตลอดเลย
เครื่องไหน
iPhone
iPhone
ค่ะ
เรื่องแต่ลื่นเท่ากันนี่ธรรมดา
นี่รถไฟพี่
ยังของพี่แชร์ยัง
เดี๋
ก็เรียกปกติเนาะก็เต้า
ยวถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ดูแป๊บนึง
ฟังมันย้อน เยอะ
กำลังมันเลยครับเมื่อกี้
เมื่อกี้ไอ้30ก้อนพี่ก็เลย
ฟางก็สวยแล้วนะวันนี้
ให้31 ก้อน
ฟางก็สวยดี
อารมณ์ได้ตั้งสามสิบก้อนจริง
แต่เหลือแค่มันย้อน คอมันย้อนหน่อยครับฟางมันย้อน
เออ ก็ไปถึงก็
กำลังไปได้ดีเลยครับ
มองว่าสั่ง
ปั๊มลมมาแตกก่อน
ส้มวันเจ็ดบาทบานร้อย
เสื้อนะครับแตกเสื้อปั๊มลมเลยนะ ที่เป็นรูที่ผมซูมให้ดูนะ
เดินพอดับเพลิงไว้ชรูเลย
โอ้ไม่ใช่ต้องถอดหมดเลย ต้องถอดปั๊มโซล่าด้วยเนาะ
ทอดเลย
ถอดหมดโอ้โห
แต่ถ้าบ่มมาเจ็ดบาทกี่มวยอัดจะอัดคันเอลนักเฉลิมเจียง
งานเข้าเลยครับ
เออ
หน่วยแต่จะอัดคันเอลลาด้วยตัวคันกี้กับกี้ฟูมูเลย
เออ
ตัวนี้เจ๊ไม่เอาโจ้เลยเนี่ยเลย
อ่ะ เดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์ให้เจ๊เขียวโทร
แต่ปูนี่โอ้ยอัดเลยแต่บองกี้หนู
คุยกับช่างก่อนครับ หาปั๊มลมมาใส่ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ